สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงอีกแล้วพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงในตอนนี้กะยังอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง กำลังสิแกะหมากกระถินใส่หมากหุ่ง กำลังสิตำให้คนเพิ่นมาปั่นข้าวพี่น้องเนาะ แกะใส่มันก็แซ่บพี่น้อง หมากกระถินก็หากะเบ็ดมาใหม่ๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิเพิ่นกำลังปั่นเนาะ ปั่นกองตัวนี้เพิ่นก็สิขึ้นมากินข้าว
เห็นแล้วปลาแดงหมากพริก
เพิ่นก็สิลาบไก่ ตำบักหุ่ง พี่น้องเนาะ หายังเผ็ดป่น เอาพี่ มาให้นะ เอาพี่ เอาพี่ก่อน
ขั่วน้ำเด้อพี่
มาลงมา มา มา จนลุกไปแล้ว
เมื่อเองไปใส่คนเดียว สิบ่ลุกจังได๋
ไปใส่ก็ยังลุก
ก็ยังก็ยัง
ไปบ่ใส่ อยู่เทิงบ่เห็นบ่ครับ อยู่เทิงแม่
โอ้ เกิดขา เทิงนี่แหละ
อยู่เทิงบ่มีบ่ ลองเบิ่งดู เผื่อเห็น อยู่ในแจน่ะ เอาไปผู้เบิดบ่ พญาเพิ่นก็ยังบ่ทันขึ้นมาเลย <laughs> สมลมสมแดน เห็นหัวไม้เด้ ไม้บ่อาบน้ำบ่ หัวไม้จะบ่อาบน้ำบ่ลูก มันหนาว มื้อนี้คือว่าบ่ได้หนาวปานใดเนาะ ไอแล้วลูกข่อย ไอแล้ว เห็นแล้ว
บ่แม่
เล็บยาวแกก็ยังยาก อ่ะ แล้วเขา แล้วเขาแล้วก็มีแฮง บ่ได้ไปหาเงิน ปลาแดงก็แล้วล่ะบ่ มื้อดอง เออ มื้อก่อนดองเนาะ ยังแต่มันแล้วเนาะบัดนี้ มีแต่ไปทางหญ้าซื่อดอกปลาแดง
เออ ช่วงนี้ หยานะเฮ้ยก็เป็นกระสอบล้ำมัน
ก้นแหละปลูกไม้บ่บัดนี้
เออคุณแม่เป็นหามาปลูกกัน
จักปีจึงได้ก้นเทื่อหนึ่ง
8 เดือน
เออจะปลูกฮอดแล้วบ่8 เดือน
ถ้าก็ได้7 เดือน7 เดือนมันเต็ม ได้8 เดือนจังสินะ ทุกคน
โอ้ยร้านเขาเป็นหวัดแล้วให้ เด้อเป็นหวัดแล้ว
ดิ้นว่าบ่ทัน
เดี๋ยวนี้ลึงมือเลยเด้แต่กี้นี่บ่ลึงมือปานใด มีแต่แม่มันเอาแล้วมันก็บ่ลึงมือเนาะไม้เนาะ ฮ้อนเลยเด้นี่ฮ้อนเลย แรงๆก็จะเย็นอีก
ช่วยไอ้นี่นะซอสตอกระแดกนะ
อยู่เทิงหัว
เออเดี๋ยว
ซ้อมก่อนเพิ่นเนาะซ้อมมาลูกพี่น้อง ตำหยังกัน
มาเพชรแห่คน
เอ้ย
น้ำต้มเลยไอ้เจ้าหน่อยย่อมาบ่
ขั่วแล้วบ่ล่ะ
ว่าน้ำใส่ลาบบ่พอใส่น้ำต้มมาใส่
อาบน้ำให้เด้อนี่เด้อบ่อาบหลายมื้อ
ตอนแรกก็จังเอา
ก็บ่อาบตอนนี้โลดตอนแลงจะมันหนาว
จะนอนจังเอา
บ่ได้ต้มน้ำให้อาบบ่ซะแต่ละมื้อ
เออ น้ำอุ่นแก
เอาเผือกมากินดูกัน เผือก
อ่ะก็อ่ะ
เออเด้อ
กินตัวนั้นแหละ น้ำซุปก็แบบนั้นนะ น้ำต้มนะ เพราะน้ำต้ม มันได้
เสื้อบนยอมาจะเถื่อ แม่
อีปอกแดง
มาไหนไกล แม่ แม่ ยอมาแล้ว แล้วสิยอมาพี่บ้า ยอมาแล้ว
ไปยังก่อน
งั้นผดก่อน
มันฮ้อนเหรอ
โอ้โหแนวครบ
อาปากน้ำมาแล้ว
สู้สำได้แบบนี้
ลาบไก่
ลาบไก่ล่า
ลาบไก่ละฮะ ห้องบ่อยากดีแล้วคุมื้อนี่ ตำหมากหุ่งบัดนี้ ตำหุ่งนะพี่น้อง เนื้อจับกล้อง
96ก็เสียไปแล้วได้หาสอบ
ก็เหลือ90
เห็นว่าแม่ดำน้อยอะนะ600,000เลย แม่ เออ พอเอาอยู่บ่ พอเอาก็บอกราคาก็บอกรถ
กล้องมา
เจ้าตำนะคะ
ให้เห็นมึงบะ นี่เอ้ยแอนมายืนจับนี่ พี่ไปเสิร์ฟนะ
บ่ได้ ที่ไปใส่
ให้ไปเสิร์ฟ
ต้องน้ำเออ
ตัวไหนก็ บ่ได้เนาะ บ่นะของบ่จักเลย
ใหญ่แล้วก็พอกินแล้วมัน
ตัวแบบวะ
เอาขายกว่า ตัว600,000ได้น้อยตัวแม่ดำ ตอนเราขายว่าเงินเกี่ยวข้าวกินอีแม่แม่บักใหญ่ถูกพา800,000เนี่ย อะไรยังไม่อยากมีพวกเรา ยามเขาเห็นนาเขาก็ซื้อเลี้ยง
เอา โดยโดยโดย
แม่ถูกพาไป
โดยโดย
ไปเขาขาเลยเขาขาย
ไปเนาะ
เอาสติ
โดยโดยโดย
แต่เป็นวัดนะเรื่องสูตรแต่
มึงไปใส่อะไรเลยใช่
หนักเลยนะ
ถ่ายไปจอยกันใส่น้ำ
ตานะพี่น้องกัน เอาแม่ซีนะบ่
ขอเอาหลบมา
โอ้เราง่ายมา
ไปหาอีปลาไปจ้อย
พระเจ้าบ่ตรงไหน
ปลาอยู่เฮือนบ่
ข้าวเหนียวแดงข้าวเปียก
อันนี้เขาครัว
บ่แซ่บ
จานใส่ลายนี่
บ่แซ่บ
ฮัดซุปกับไข่แน่
บ่แซ่บ
ฮัดซุปแล้วแต่เฮามีเวียก จันเราบ่อยากมี
อืมอืม
ที่ประเด็กเขาได้สั่งเอ้ย
อืม
ติ๊กรถที่ทั้งหมด
แม่ ประเด็กเขาจะเลย
ไอ้ประแดกดิ
จ้อง
แม่จะไปตามสุตามวันนี้ช่วยใช้
เงินนั่นแหละ ได้ใส่จานจาน
มันก็เบิดเลยตามมา
เอาไปแดก ไม่น้อยเดียว
มันมีจานหนึ่งแต่จานนี่นะคือ
ถามแม่มึงดู
ไก่พี่ น้ำล้างมือทางนั้น นี่ประเด็กกัน
บ้านเลยอันนั้นเด้บ้านของไทย
บอกไอ้ยาจับเด้อเรามา สิเป็น
เด็กไปแดกไปแดง
บ้านที่เราเลยนี่เลยช่างของไทย ก้อยซ้ำ
จะได้ขายเลยเด้อ
Yes, thank you, thank you.
เรื่องบ้านเฮาที่ชื่อ
นะ
ครับสาติเข่าสาติเข่านี่เล็กน้อยก็เป็นมันยิ่งก็เป็น เขาบริอยู่
สิผสมบ่ประเด็กประแดงเนาะ
โอ้ไม่ว่านไม่ว่าน
ใจ
มันอยากเค็มเลย
ผสมดอกเค็ม
ผสมแต่มันเค็ม
ใจสามตัว
แต่มีสมมะขามได้เลยนะ
นี่ละ
เราจะไปห้องเนี่ย
ชีวิต
ยังบ่อีก
สกลมาจับนี่ จับเป็นจะบอก จับมาพี่ประเด็นมาสิจับ จับนี่จับให้เงินเออเออ
เดี๋ยวมันบอก
เนี่ย
ยกเขา
จาน
กระทายเอาไหนที่
ขาหนาเนี่ย ปิดหน้าเขาจะบอก
หนาเออนั่นแน่ยังไง
เดี๋ยวเรามาซิม
เออไม้อะซี
มาซิม
เจ้าปีหน้าเนี่ยเด้อจองไว้เลย
บางเบอร์โทรไว้แล้ว
เออนะ
โทรไปโทรเลยสนะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวช่วยแม่ทำ
เออคือโตแท้จ้ะ
ประเด็กเอาแต่ประเด็กบ่หรือเอายังอีก
วานนี่ให้ลูกอุ้ม
ลืมร้ายเปล่า
บ่เห็นพวกเขาบ่เห็น
น้ำตาลได้ซื้อไอ้
ลูกนั้นแกนะจะเดือนอะไรกันนะ
4 เดือนไปบ่แม่นลูกเฮา
ไม่ลูกมึงบอก
บ่ลูกเงิน
ลูกผัวเขาไม่ใช่ลูกเรา ลูกผัวเขาไม่ใช่ลูกเรา
จักจาน ผู้อาจารย์ใหญ่ ผู้อาจารย์ใหญ่กว่า
เรื่องมีปะได้ตังค์มีได้ตังค์ไหม
ได้ต่างแดง
สองหกเนาะ
จำไม่กระใส่กันเลย
มันก็ใส่ไปแล้ว เออลืมใส่ในกระถิ่นเนี่ย
เอาแม่ไปก็ไปอยู่
ตำมะฮุงเนาะ
เขาก็ออกอยู่บ้านนอก มันจะเมื่อวานก็อยู่ในเรือนนั้น
ตักล่างให้อันนี้นี่เลย น้อย ตักล่างใส่นี่
มะกะทินอ่อน
อยู่ในบ่อน
กินกับลาบ
ทุกคนนั้นเมื่อวานอยู่
เป็นมูล
แล้วมากินข้าวเราก็อายเด้
คุ้มหกเออคุ้มหนึ่งฮะ
คุ้มสองนี่นะ
เอออาจจะเป็นที่น้อยอุ้ม
น้องว่า
เขาก็ว่าอยู่
มันไปได้คิดทินอ่อนนี่ ไปใหม่บ่กินข้าวบ่ อ่อนแล้วบ่นี่ สบายดี เคยใหม่
อ่อนปานใดได้แกพวกกระเทินจักหน่อยนะหย่ำพอดีมัน
อืม
เนาะ
หย่ำพอดีเคี่ยวบ่
แม่
เพื่อนไอ้อุ้มมันห่า
อ่อนในแกนี่หน่อย ปั่นข้าวปั่นน้ำเนาะบ่เมื่อยปานใด
คนหลาย
บ่บัดสิเมื่อยพุ่นขอย่านโตยุกพุ่น
อืมแบก
ไปอู้อยู่รู้สึกว่าเอวบ่ดีเด้อบัด ว่าสิได้ ก่อนจักก็
เปาบักใหญ่เนาะ เห็นเปาเขาก็เจ็บแอร์ถาได้บ่
แกพอกระดีกระเทินพอดีมันๆหน่อย ใกล้ๆเนี่ย นะ
ที่ว่า บอกร้อนลูกชายผม
มันแกพอกระเทินเนาะ เที่ยวเป็นน้ำแล้ว
เอาเจ้าบ่กินบ่
ป้าเป็นเรือนฮะ
บ่กินข้าวสิมีแห้งยกขาวยกน้ำแล้วเพิ่นบ่
ไปได้ไหมซะหาตังค์มาได้ตังค์นี่ ตังค์
ไปดูอะไรที่ก่อกำแพงจะหน่อย
ล้างมือก่อน
คือเก่า แซ่บบ่บ่ยาว
ใครเกลือไม่กล้าเกลืออยู่
ปาก แซ่บเลยเนาะ ไม่เท้าใหญ่ได้เห็น
ไม่ถามใหญ่บ่
ว่าอยากสำเร็จ เขาจะปล่อยงัวปล่อยคน
น้ำเย็นไหมเคยกินแล้วกู
โดย
ทั้งนั้นติดกันน้องกับแม่
เออหน่อยนะดีนี่แค่นาเขาซ้อน
บ่กายแบบ
ทางนี้เนาะ
ใกล้วัด
มามามาพี่น้องมีตำมะฮุ่ง
โอ้วัดอยู่พุ่น
วัดบุมียาคูเขาบอก
นี่แหละ
เดี๋ยวนี้ย่านั่นได้ไปอยู่
ซิวน้ำกินน้
วัดเทพวนอน
ทำเพิ่นมักจะน้ำก็เอาตอนมาพี่ก็ได้เด้อ
มาเอากระสิ
จะน้ำก่อนตอนนั้นเราจะใช้พวก
แป้งนี่ล่างนะบ่เฮ้ย
บ่
ล่าง
พี่น้อยจอดพี่น้อย
ที่ไหนก็คุณว่านะ
อันนี้จอดเออ
อันนี้อุ้มลูกมันจะมีลูกอ่อนนะพี่น้องเนาะ
ธรรมะได้ไป
ทั้งอุ้มลูกทั้งกินข้าว
คนละสาย
บอสายเดียวกันน่ะเดี๋ยวนี้มันเข้ากันแล้วนะแต่ว่าพวกปฏิบัติธรรมะหลายก็หมู่ในพวกนี้
เลี้ยงเขาก็สบายหรอก กินข้าวเก้าโมงครึ่งก็กิน
กินข้าวขับเดียว
สายนี่มันสายอัน
พวกของมีพัฒนา
เห็นว่าตีนกัน
มันเผ็ดอยู่แล้วเนาะมันจะมันจะใส่กับเผ็ด
เพชรดังเพชรอันนี้แม่
พวกนี้กินข้าวบริบัติเนาะ เทใส่บาตร
ปนอยู่หันเดี๋ยวกินเบอร์โลดเนาะกินบ่เบิดกับบาปอีก
นี่ เช้าอย่างมันเอาบ่อละน้อยบ่อละน้อยแล้วก็ ไปตักกินในบาตร
เอาหมูยุบอีกแล้ว
ให้กินแบบเน้นธรรมชาติ
บ่แม่น จักแม่นอีทางนอกเขาสิเอิ้นนะ ข่อยก็ยังว่าบ่เป็น
เรื่องของวิปัสสนา
วิปัสสนาเนี่ย
มากินข้าวเด้อ โอ้แล้วของตัวเองเลยจับรถจับรางทีนี้เลยเนาะ
โย่
ข้าวเบิดแล้วนะ
มันเลยกับไว้
ไปแล้วตลาดแรกหมดเลย วัดแก้วหลวงดีนี่กินข้าวสองคาบ วัดตรงนั้นเลยกินข้าวคาบเดียว
มาเก็บจังหันอยู่ใดลุง
วัดยังก็วัดน้อยเด้
วัดยังดีเด้เก็บไปให้วัดยังคุณดี
คือกินหลายแฮงเนี่ย ยังคนเดียว
วัดอะไรชัยเพชรพระสองวัด
กินหลายเถอะเจ้า
ตะกี้เขาบอกให้อะไร
กินข้าวอิ่มคุณนะ
เจริญสุขนี่เอาซะวัด เจ้าหับผิดชอบ
เขาว่าบ่ยากกินข้าวหน่อยบ่แม่นนะเพียงน้อยกินอะไรก็บ่ตุ้ยอันนี้
กินนายอยู่พี่น้อง
เก็บไปหา
บ่ตุ้ยเฮ็ดอะไรกับบ่ตุ้ยเนาะ
เพราะว่าเวลาเขาเห็นอันมันได้คือเขา
หนาแล้วเป็นแนวนี้
เขาก็ซอย ยาชดีซอยอันบ้านละละ
กินแล้วแบกข้าวได้บ่เนี่ย
ที่นี่ก็แล้ว เพิ่นได้เงินจาก บุญนอกวันบุญหอกเขาประดับดินเลย เปิดกองประชุมเลยนะเขาเพิ่นก็ให้
เก็บท้องอยู่ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้
ลูกแก้วบอกคนนี้ค่ะ
ลูกเจ้าบอกคือคนลาวคือคนภาคใต้
พ่อก็คือคนภาคใต้อยู่นี่ เขาจนมาถือเขาว่าทางไอ้หาผู้ใดเขาว่าใกล้ๆกับลุงหาผู้ใดนี่
กูที่ว่าร้านลาบกูที่ว่าเห็นคำเป็นของ
นางพิมพ์ฮะ
ลูกไอ้ลูกนะบ่แม่นลูก
หลาน
ลูกลูกอาจ
บุญวัดอีก
บ้านอาจอาจ
บอกว่า
เพชรอะไรเพชรอะไรฮะ
ประเทศน้ำหมอก
แม่
เอาอันนามา
สบายดีกินข้าว
ไปอีกรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
พิมพ์มันก็ได้ผู้ที่สาม
กันพี่น้อง อ๋อคนกินข้าวแล้วแล้วเพิ่นก็ลงต่อเลยบ่อยนะ บ่ได้แบบว่าให้มันย่อยนี่เนาะ
บอก
แน่นอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
แล้วว่าอยู่
มันจะไปรุ่นเนาะ มันจะใช่สกันพี่น้องเอ้ย
ไปเรียกกูจะมี
ฮะ
จะไปเรียกบ่
ไปเรียกไป ไปไหน
116คน116
มันที่แบกเขาอยู่
ใส่คืนใหม่นะพี่น้อง
35 บวก 16
ไม่ได้ใช่
หาที่
น่าจะวันจะแจ้ง
เพิ่นบอก
ได้เก้าสิบ
เป็นแพง
เพิ่นเพลงไหนเพิ่นให้เฮ็ดเวียกเบรกเข้าแบกน้ำถ้าเพิ่นสร้างเพิ่นบ่ให้เบรกเลย
บ่เฮ็ดเนาะ
หลายผัดตัวนี้นะ
เอาไปเก่า10 บาทนะเอาหน่อยเดียว
มันได้เขา
แม่นบ่แม่เฒ่าเพิ่นเพลงเลยเพิ่นให้เบรกเข้าเบรกน้ำนะ ถ้าเพิ่นสร้างน่ะเพิ่นบ่ให้เบรกเลย
เพิ่นบุกแห้งเพิ่นเพิ่นบุกแห้งเพิ่นบ่ให้มาใกล้ฉันแล้ว
แม่น แม่นบ่ล่ะเนาะเพลงแบบใดเนาะ
เคยดูขาหมูเหมือน
อืม
เคยข้าวเคยกินหมู
แม่
มันเคยดุเลยพาหมูเคยขี้ข้าเลยเสียหมู
บ่แล้วก็บ่สนับสนุนปานใดเด้อขาเนาะ
ไม่เอาไว้ปีใหม่คน
ว่าเจ้าจ่าพาอยู่
ลูกแสนนะแม่บ่พูดเลยจ้ะ
อัน นั่นอยู่ดอกเถอะเนาะพี่น้อง ขอบ่ยากเป็นคนดุอยู่
ว่าบ่ได้ต้องเห็ดน้ำ
อีนั่นมันบ่
แต่ว่าผักกระโดน
มันบ่กินบ่ลูกว่า อีนั่นมันบ่กินมันมันกิน
ไอ้จ้อยฮะ
ก่อนต้องหา
มันหลายคนมันบ่กิน
เออได้ป้อนบ่
มาพี่น้องมา
ยังซอย
แม่ก็คนอื่น
ผู้ที่ชอบบ่ ลูกเมื่อวานมันเชีย มันก็คือคนเชียร์ท่าเขาโดยสั้นที่นางแห่งไง
เขาว่าหมูเขาน้อยใหญ่ จะได้นะ ตัวนั้นขาตัวตาย
ต้มไก่เสียอย่างเดียวเนาะ
ก้อนจะได้กิน
มันบ่ฮ้อน มันเย็น
เอาเสื้อผูกคอ เอาเสื้อผูกคอตัวเอง
หลังจากกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็เร่งต่อเลยนะ พวกว่ายาวเพิ่นก็มาย่อยนะพี่น้องเนาะ อิ่มแฮงบ่
ฮะ
แน่นท้อง
นัดพีช
อ๋อ ไปทางพุ้นก็เด้อบัดนี้ ไปก็เด้อ เพิ่นก็เร่งต่อเลยนะพี่น้องเนาะ บุกเลยพี่น้อง สาวแพงกะสิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ยังสิได้กินแลงแล้วก็ยังสิได้อันแบกข้าวอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงกับบ่าวยาวตลอดมานะพี่น้องเนาะ ถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ เว้าบ่ถูกบ่ต้อง บ่จบบ่งาม คลิปสาวแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ พี่น้องนะ สาวแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะพี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ในคลิปนี้สาวแพงก็ขอกราบสบายดี